สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของอักษรนำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอักษรนำนะคะสำหรับอักษรนำก็คือ คำที่พยัญชนะ2ตัวผสมอยู่ในสระเดียวกันนะคะ เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงพยางค์หลังตามเสียงพยัญชนะตัวที่นำนะคะ เช่น หญิงอ่านออกเสียงพยัญชนะยอหญิง หงายอ่านออกเสียงพยัญชนะงองู หลุมอ่านออกเสียงพยัญชนะลอลิงค่ะ หอนำต่ำเดี่ยว หอนำต่ำเดี่ยวก็คืออักษรต่ำที่เป็นหมวดต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นหอนำพยัญชนะตัวหลัง คืององู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ไม่ออกเสียงตัวหอ แต่ออกเสียงพยัญชนะตัวหลัง ให้มีเสียงวรรณยุกต์ตามตัวหอหีบนั่นเองค่ะ คุณครูฝากความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ ในพยัญชนะนอเนน และลอจุลา ในอักษรต่ำเดี่ยว ไม่มีหอนำในภาษาไทยนะคะ เราไปดูตัวอย่างของอักษรนำกันนะคะ หอนำงอ แหงนหงาย งางเงง หงุดหงิด เหงือก ต่อไปค่ะ หอนำนอ หนักหนา เหนียว หน่วง เหนื่อยนาย ต่อไปนะคะ หอนำรอ หรูหรา บุหรี่ หรือหรา สึกหรอ และสุดท้ายมาดูออ่างนำยอยักษ์บ้างนะคะคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นออ่างนำด้วยยอยักษ์ไม่ออกเสียงอแต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ออกเสียงตามพยัญชนะอมี4คำได้แก่อย่าอยู่อย่างอยากจำให้ดีนะคะอย่าอยู่อย่างอยาก สำหรับเรื่องของอักษรนำก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ